พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแถลงข่าวเวทีของสาวพลัสไซส์ธิดาช้างไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดยิ่งใหญ่ต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด หก เวที หก ภูมิภาค ชิงเงินรางวัลกว่าแสนบาทค่ะ ที่ลานมอพาร์คชั้นหนึ่งเดอะมอลล์โคราช กับการแถลงข่าวการประกวดธิดาช้างไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งมีนายคณัชชนศรีเจริญปลัดจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางรุ่งทิพย์บุกขุนทศ ผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา นางสาวปาริชาติอยู่หมื่นวัย ประธานกู้ภัยหมาแมวโคราช นางสมพรสร้อยคำผู้จัดการฝ่ายอาวุโสปฏิบัติการ บริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด นางสาวจิตราวดีชุติมันตานนท์ประธานกองประกวดธิดาช้างเมืองย่าไทยแลนด์และผู้สนับสนุนการประกวดเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ซึ่งกองประกวดธิดาช้างไทยแลนด์ร่วมกับเดอะมอลล์โคราชและพันธมิตรร่วมกันจัดเวทีนี้ขึ้นมาต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด แล้ว เพื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ถึงความเป็นโคราช กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีสีสันมากยิ่งขึ้น โดยกองประกวดธิดาช้างยังได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรอาทิใจแอนเพชรช็อป บริษัทสุภกิจโฮมจำกัด ร้านขนมไทยไพจิตร วาสนาคลินิก ที่ร่วมกันมอบเงินสนับสนุนกับการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับกองประกวดอีกด้วย สำหรับการประกวดธิดาช้างไทยแลนด์นั้นจัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาธิดาช้างตัวแทนของแต่ละภูมิภาค เข้ามาประกวดรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยจะแข่งขันกันที่เดอะมอลล์โคราช ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ สำหรับคนที่ได้รับตำแหน่งนั้นก็จะมีทั้งตำแหน่งธิดาช้างและธิดาช้างควีนเมืองย่าไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า เงินรางวัลรวมมูลค่ากว่าแสนบาท และจะต้องเป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมด้านต่างๆโดยเปิดโอกาสให้ทั้งสาวแท้และสาวประเภทสองที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า แปดสิบ กิโลกรัม ได้แสดงศักยภาพและความสามารถของตนเอง ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการจัดประกวด หก เวที หก ภูมิภาค ภายใต้คอนเซปต์ รักช้าง รักไทย รักโลก ช่วยเหลือช้าง ช่วยเหลือหมาแมวจร ทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม และปีนี้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น เพราะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานกู้ภัยหมาแมวโคราช โดยทางกองประกวดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือเกื้อกูลเมตตาหมาแมวจรในโคราช จึงได้ร่วมมือกันทำกิจกรรมจิตอาสา สาธารณประโยชน์แก่สังคมและจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะธิดาช้างไทยแลนด์นะคะ เป็นสื่อกลางในการอนุรักษ์ช้าง แล้วก็ช่วยเหลือสังคมนางงามของเราเป็นนางงามจิตอาสาเราจะเฟ้นหาทูตอนุรักษ์ช้าง เพื่อมาสืบสานแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งทำหมันหมาแมว ให้ยาหมาแมว แล้วก็ อนุรักษ์ช้างไปพร้อมๆกัน ช่วยเหลือสังคมค่ะค่ะเราจะประกวดรอบไทยแลนด์นะคะแล้วต้องรอให้หกภูมิภาคทั่วประเทศจัดให้เสร็จก่อน แล้วมารวมกันที่ไทยแลนด์ ไทยแลนด์เนี่ยจะเป็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ เป็นรอบไทยแลนด์นะคะ ก็เรียนเชิญมาชมแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ มีกิจกรรมการกุศลเยอะแยะมากมาย แล้วก็ สิบสาม มีนานี้ในวันช้างไทย เราก็ได้เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ช้างที่ลำปาง แล้วก็ได้เป็นเอ่อได้ร่วมกิจกรรมในการทำโต๊ะจีนช้างก็คือบุฟเฟ่ช้างอะนะคะ เลี้ยงน้องช้างในวันช้างไทยด้วยค่ะที่ลำปางค่ะ
สามารถติดตามกิจกรรมของ ธิดาช้างได้จากที่ไหน
ได้ทางเพจธิดาช้างไทยแลนด์เลยค่ะ แล้วก็ทาง TikTok ธิดาช้างไทยแลนด์นะคะ YouTube ธิดาช้างไทยแลนด์ได้เลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมระหว่างการประกวดนะคะ ก็จะมีการหาเงินไปสมทบทุนสนับสนุนโครงการกู้ภัยหมาแมวโคราช และสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระราชูปถัมภ์จัดเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารช้างให้กับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง เนื่องในวันอนุรักษ์ช้างไทย และจะนำไปช่วยเหลือทั้งช้างหมาแมวจรที่เจอกับปัญหา ส่วนในเรื่องของการเก็บตัวธิดาช้างในรอบชิงชนะเลิศทางกองประกวดได้รับความร่วมมือจากททท.จังหวัดนครราชสีมา สนับสนุนสถานที่เก็บตัวให้ผู้เข้าประกวด ได้มารู้ถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวโคราชที่สืบทอดกันมาเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด อาทิผ้าไหมปักธงชัย ชิมขนมจีนประโดกเป็นต้น และสำหรับชุดที่จะใส่ในวันรอบชิงชนะเลิศ จะเป็นการประกวดในธีม Animal Fantasy โดยการนำสัตว์ประจำถิ่นอัตลักษณ์ของชุดมาประกวดซึ่งโคราชนั้นก็อาจจะเป็นชุดแมวขึ้นประกวดบนเวทีธิดาช้างไทยแลนด์ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมประกวดนะคะ เปิดรับทั่วประเทศเลยค่ะ สามารถติดต่อขอรับรายละเอียดและซื้อใบสมัครได้ที่แฟนเพจกองประกวดธิดาช้างไทยแลนด์และดาวน์โหลดใบสมัครกันได้เลยนะคะ